ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ดวงใจชาวไทยเศร้าสลดไปชั่วชีวิต แต่ทว่าบทความนี้จะพาคุณสำรวจชีวิตและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ยังคงเหลืออยู่ในใจเราแบบนิรันดร์คุณอาจคิดว่าทรงเป็นเพียงราชินีแต่รอให้ได้อ่านต่อไปนะเพราะเรื่องราวเหล่านี้จะเปิดเผยว่าทรงเป็นแรงบันดาลใจและแม่ของชาติที่แท้จริงและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระลัน ดอท คอม สแลช ผู้จัดการรายวัน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระลัน ดอท คอม สแลช เดลี่ ผู้จัดการสุดสัปดาห์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระลัน ดอท คอม สแลช เดลี่ สแลช หนึ่งห้าสี่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ เผยแพร่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีปรับปรุง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีโดยผู้จัดการออนไลน์ ลองนึกภาพดูสิครับว่าปวงประชาชนชาวไทยทั่วประเทศต่างก็ยังคงครอบคลุมไปด้วยความโศกเศร้าอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราได้รับข่าวจากประกาศของสำนักพระราชวังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสวรรคตอย่างสงบสุขที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในวัย เก้าสิบสาม ปีทรงเป็นทั้งแรงกระตุ้นจิตใจความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดและความเมตตาที่เปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินไทยสำหรับทุกคนด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ไม่มีใครเทียบได้จากพระราชกิจนานาประการตลอดหลายยุคหลายสมัยซึ่งชาวไทยและ พระชาวโลกต่างเห็นได้ชัดเจน โดยเฉพาะภาพที่ทรงประทับเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเสด็จเยี่ยมราษฎรในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะห่างไกลหรือยากลำบากแค่ไหนซึ่งภาพเหล่านี้ยังคงฝังลึกในดวงใจชาวไทยอย่างไม่ลืมเลือน และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปพระองค์ไม่เพียงแค่เสด็จเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตของเรา สร้างสายธารศิลปาชีพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมองการไกลในการสร้างฐานรากสำหรับประชาชนจากภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งเป็นการสนับสนุนอาชีพและความมั่นคงตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทำให้วัฒนธรรมไทยคงอยู่และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันสร้างภูมิคุ้มกันให้ชาวบ้านมีอาชีพที่แน่นอนและครอบครัวอบอุ่นไม่ต้องย้ายถิ่นฐานเพื่อหางานทำที่อื่น สมมติว่าคุณเป็นชาวนาที่ต้องเลือกว่าจะอยู่บ้านหรือไปทำงานในเมืองคุณคงเห็นค่าของการมีอาชีพใกล้บ่อ หานอมากขึ้นใช่ไหมล่ะ ในขณะเดียวกันศิลปาชีพก็เป็นงานสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อทรงช่วยเหลือชาวชนบทอย่างใกล้ชิดด้วยความละเอียดรอบคอบทรงสังเกตเห็นว่าหัตถกรรมพื้นบ้านในแต่ละท้องที่ล้วนมีคุณค่าและความงามที่ซ่อนอยู่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทอเครื่องจักสานหรือเครื่องปั้นดินเผาที่ชาวบ้านใช้ในชีวิตประจำวันด้วยสายตาที่กว้างไกลทรงเห็นว่าการส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมเหล่านี้อย่างจริงจังจะให้ประโยชน์สองทาง ประการแรกเพิ่มรายได้ให้ชาวบ้าน และประการที่สองอนุรักษ์ศิลปะโบราณอันเป็นมรดกสำคัญของชาติ อีไทย ด้วยเหตุนี้ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปปีชา ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อช่วยเหลือราษฎรยากไร้ในชนบทโดยสนับสนุนอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ปัจจุบัน มูลนิธินี้มีศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพมากกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศทุกแห่งประสบความสำเร็จดีเยี่ยมดูแล ชาวไร่ชาวนาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่งลูกเรียนหนังสือ และครอบครัวอบอุ่น เป็นการขยายโอกาส และยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยผลิตภัณฑ์ที่วิจิตรและสืบทอดวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้านั้นภูมิใจเสมอมาว่าคนไทย มีสายเลือดของช่างฝีมืออยู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาหรืออาชีพใดอยู่สารทิศใดคนไทย มีความละเอียดอ่อน และไวต่อการรับศิลปะทุกชนิดขอเพียงแต่ให้เขาได้โอกาสฝึกฝนเขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้เห็นได้ พระราชดำรัสนี้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทานถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่รอเดี๋ยวก่อนนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนถกเถียงกัน บางคนอาจคิดว่าการส่งเสริมศิลปาชีพแบบนี้เป็นการรักษาเอกลักษณ์ที่ดีแต่บางคนก็สงสัยว่านี่เพียงพอหรือไม่ในการต่อสู้กับโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วคุณคิดอย่างไร บำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระทัยอ่อนโยน และเมตตาประเสริฐทุกครั้งที่เสด็จเยี่ยมราษฎร ทรงพบผู้ป่วยจำนวนมากทรงพระกรุณาโปรดให้แพทย์ที่ตามเสด็จตรวจรักษาหากใครต้องรักษาต่อในโรงพยาบาลก็ส่งเข้าโรงพยาบาลในพื้นที่แต่ถ้าโรคเฉพาะทางที่ไม่มีแพทย์ก็ส่งไปกรุงเทพเพื่อรักษาให้ดีที่สุดจนหาย อย่างไรก็ตามเมื่อมีผู้ป่วยมากเกินไปและเวลาไม่เพียงพอทรงโปรดจัด หน่วยแพทย์พระราชทาน เดินทางตรวจรักษาเฉพาะจุดบางครั้งใช้รถยนต์บางครั้งเฮลิคอปเตอร์ตามภูมิประเทศทรงห่วงใยผู้ป่วยที่รักษาในกรุงเทพทรงจำและสอบถามอาการเสมอโปรดจัดอาสาสมัครและนางสนองพระโอษฐ์เยี่ยมเยียนทุกวันให้พวกเขาเล่าทุกสุขอย่างญาติดีเพื่อบรรเทาความทุกข์ สำหรับผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ที่รักษาไม่ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวเช่นให้การศึกษาบุตรหรืองานศิลปาชีพเพื่อรายได้ด้วยวิญญาณแม่และครูทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาทรงหาอาชีพให้พ่อแม่ยากจนและสนับสนุนการเรียนลูกตามกรณี หากเด็กเรียนดีและอยากเรียนต่อทรงส่งถึงปริญญาตรีแต่ถ้าอายุมากเกินก็ส่งเสริมวิชาชีพตามความสนใจรวมถึงเด็กพิการที่ทรงเห็นศักยภาพทรงริเริ่มห้องสมุดสารพัดประโยชน์ชื่อศาลารวมใจในหมู่บ้านเพื่อให้ทุกคนเรียนรู้ไม่ว่าจะในหรือนอกโรงเรียนเพื่อรู้เรื่องปัจจุบันและปรับตัวได้เลี้ยงตัวเองและเป็นประชาชนดีของชาติลองคิดดูสิว่าห้องสมุดเล็กๆแบบนี้ช่วยให้เด็กในชนบทได้เข้าถึงความรู้มากขึ้นแค่ไหนมันเหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกกว้างสำหรับทุกคน นี่คือส่วนที่อาจสร้างความเห็นต่าง บางคนชื่นชมพระราชกรณียกิจด้านสุขภาพนี้แต่บางคนอาจข้องใจว่า เหตุใดรัฐบาลไม่ได้ทำมากกว่านี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดในคอมเมนต์กันเถอะ ชุดไทยพระราชนิยม สง่างามตระการตา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นผู้นำการแต่งกายผ้าไทย และเผยแพร่ความงามไทย สู่โลกปี สองพันห้าร้อยสาม ทรงเตรียมเสด็จกับพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรไปยุโรป และอเมริกาทรงพระดำริว่าสตรีไทย ยังไม่มีชุดประจำชาติทรงสั่งผู้เชี่ยวชาญ ปรับปรุงเสื้อโบราณให้ทันสมัยเป็นชุดไทย ประจำชาติทรงเห็นว่าแต่ละชุดคือทูตวัฒนธรรมที่โลกจับจ้อง ทรงโปรดให้นายปีแอร์บันแมง เพียร์บอมแมออกแบบตัดเย็บ และนายฟรองซัวเลซาฟรานโซเลซอชปักเสื้อใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ผู้เชี่ยวชาญโลกยกให้เป็นหนึ่งในสิบสตรีแต่งกายงามที่สุดปี สองพันห้าร้อยสาม และปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และเข้าหอเกียรติคุณในนิวยอร์กปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นหนึ่งในสิบสองสุภาพสตรีแต่งกายงามที่สุด นี่เป็นจุดเริ่มต้น ชุดไทย พระราชนิยม ชุดไทย ประจำชาติสวยสง่าแปดแบบ หนึ่ง ชุดไทย เรือนต้น สอง ชุดไทย จิตรลดา สาม ชุดไทยอมรินทร์ สี่ ชุดไทย บรมพิมาน ห้า ชุดไทย จักรี หก ชุดไทย ดุสิต เจ็ด ชุดไทย ศิวาลัย และ แปด ชุดไทยจักรพรรดิทรงเป็นผู้นำส่งเสริมการแต่งกายไทยอย่างแท้จริง ให้สตรีไทยมีเครื่องแต่งกายแสดงชาติอย่างสง่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยตามยุคสมัย และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าการแต่งกายสามารถสะท้อนวัฒนธรรมได้อย่างไรคุณเคยลองสวมชุดไทยแบบนี้ไหม นอกจากนี้ทรงทำให้หมวกจากตะวันตกนิยมในไทย ทรงพระมาลาครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสาม พร้อมพระบาทสมเด็จพระบรมกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและเสด็จในประเทศต่างๆ ทำให้พระองค์ดูสง่ามหักขึ้น โดยหมวกเข้ากับชุดเสมอ ปฐมบทโขนพระราชทาน การอนุรักษ์โขนเป็นพระราชกิจสำคัญของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลว่าโขนซบเซาทรงตรัส ถ้าไม่มีใครดูแม่จะดูเอง จึงนำโขนแสดงในพระตำหนักต่างๆ เช่น ภูพิงคราชนิเวศในงานเลี้ยงขอบคุณ และพระราชองครักษ์นำไปแสดงในต่างประเทศ และงานรับรองพระราชอาคันตุกะ ภายใต้มูลนิธิพระราชกิจฟื้นฟูโขน ไม่เพียงแค่ศิลปะแต่ยังพลิกฟื้นศาสตร์ และหัตถศิลป์ไทย หลายสาขากรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกภูมิปัญญาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และยูเนสโกขึ้นทะเบียน เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายการแรกของไทย ที่น่าสนใจคือการอนุรักษ์โขนนี้บางคนอาจเห็นว่าเป็นการรักษามรดกที่ดีแต่บางคนสงสัยว่ามันจำเป็นในยุคดิจิทัล หรือไม่คุณคิดว่าโขนยังคงความสำคัญในโลกปัจจุบันไหม มาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เป็นพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้ราษฎรยากจนมีที่อยู่อาศัย และทำกินยั่งยืน พร้อมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำหลายแห่งในไทย เป็นต้นแบบพัฒนายั่งยืนชุมชนอยู่ร่วมป่าได้อย่างกลมกลืน พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสนี้แสดงวิสัยทัศน์กว้างไกลให้คนอยู่ร่วมป่าอย่างเกื้อกูล เมื่อป่าหมดไปคนเราก็จะอยู่ไม่ได้คนกับป่าจึงต้องอยู่ด้วยกันคือคนคอยดูแลรักษาป่าและป่าก็จะอำนวยประโยชน์ให้แก่คนเป็นการพึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกัน โครงการป่ารักน้ำ เริ่มจากพระราชปณิธานดูแลป่าและน้ำไทยบรรเทา